มาดูแลผิวก่อนนอนกันนะคะ เจอกันไม่บ่อย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ทุกวัน บำรุงผิวก่อนนอน ด้วยวีต้าสกิน เป็นวิตามินบำรุงผิวนะคะ บำรุงผิวก่อนนอน ใช้อาทิตย์หนึ่งสองครั้งสามครั้งก็พอ วิตามินบำรุงผิวหน้าเด้งหน้าเด็กค่ะ เห็นผลตั้งแต่ซองแรกที่ใช้เลยนะคะวีต้าสกิน ซองแรกที่ใช้เห็นผลเลยค่ะ เห็นความเปลี่ยนแปลง ของใบหน้าตั้งแต่ซองแรก ลองนะคะ หน้าเด็กหน้าเด็กนะคะ บอกเลย วีต้าสกิน วิตามินบำรุงผิวแบบเร่งด่วน ภายใน3 ชั่วโมง น่าจะสว่างใสไม่หมองคล้ำเห็นไหมคะ